สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ วันนี้ท่านพญาคางคกเต้นมาอีกนะครับท่าน สงสัยจะมาให้หวยงวดประจำวันที่ 16 ธันวาครับ ก็มาดูกันครับ เห็นไหมครับ เลขตัวไหนครับ นะครับ ดูดีๆ นะครับ ผมมองว่าเป็น 35 หรือ 38 นี่นะครับ แต่ทางเทิงหรือเป็นเลข 0 ครับ ก็แล้วพิจารณานะครับ ไม่ใช่งมงายนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพื่อท่านอาจจะโชคดีนะครับ ดูดีๆ นะครับ ดูดีๆ นะครับผม อากาศหนาวแล้วพี่น้อง ดูดีๆ ครับ เลขตัวไหนครับ แต่ผมเห็นเป็น 3 เป็น 8 เป็น 5 นะครับ นะครับ ดูดีๆ นะครับ ท่านพญาคางคกเต้นมาให้โชคอยู่แล้วครับ เช้าวันนี้นะครับ ทำความสะอาด กวาดทำความสะอาดอยู่ครับ เต้นมาครับ เต้นมาจับดูครับ เลขชัดมากครับ ชัดมากครับ บางคนอาจจะเห็นเป็นตัวอื่นนะครับ หรือจะโชคใครโชคมันนะครับ ดูดีๆ นะ ดูดีๆ นะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอ FC ทุกท่านโชคดี 16 ธันวาครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดี